ดิฉันนางสาววรัชญาขมหวาน ครูโรงเรียนอนุบาลบางละมุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี
เนื่องจากนาฏศิลป์และดนตรีไทย เป็นวัฒนธรรมของชาติ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องธำรงรักษา ประเพณี วัฒนธรรม ให้คงอยู่และต่อยอดพัฒนางาน ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อไม่ให้ผู้เรียนรู้สึกเบื่อหน่าย และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมของชาติ ข้าพเจ้าจึงตั้งใจในการหาวิธีการเรียนรู้ ที่จะให้ผู้เรียนทุกคน สามารถเข้าถึงกิจกรรมการเรียนการสอน วิชานาฏศิลป์และวิชาดนตรีไทย จึงเกิดเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอน เรื่องการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมไทย โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบผสมผสาน Blended Active Learning ด้วยรูปแบบ WARAT BLM Model ซึ่งมีที่มาจากการศึกษาแนวคิดและทฤษฎี เพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรม การออกแบบการเรียนการสอนตามรูปแบบ ADDIE Model โดยใช้กระบวนการดังนี้ กระบวนการ WARAT BLM Model สำหรับนักเรียนประกอบด้วย W Wisdom and Culture เห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย และนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทยมาประยุกต์ใช้ A Awareness การสร้างความตระหนักเห็นคุณค่าในศิลปะและวัฒนธรรมไทย R Reality and Skills เรียนรู้จากประสบการณ์ตามสภาพจริง และฝึกทักษะทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทย A Activities กิจกรรมการเรียนรู้ด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์ โดยใช้การเรียนรู้เชิงรุกผสมผสานที่เน้นการปฏิบัติ Learning from Practices แบบ BLM Learning Process ในแต่ละกิจกรรม ประกอบด้วย BLM แนวคิดมาจากบางละมุง BLM คือ Best Learning Management การจัดการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียน T Technology การใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุกผสมผสาน ที่เน้นการปฏิบัติ Learning from Practices แบบ BLM Learning Process ในแต่ละกิจกรรม ดังนี้ การเรียนรู้เชิงรุกผสมผสาน ที่เน้นการปฏิบัติทางด้านนาฏศิลป์ ตามรูปแบบ BLM หลักการดังนี้ B Basic and Balance การสร้างความรู้ความเข้าใจพื้นฐาน และความสมดุลมาผสมผสานกับการแสดง L Love and Like มีความรักและชอบนาฏศิลป์ไทย กระบวนการเรียนจะเน้นในการฝึกสวมบทบาทการเคลื่อนไหว แบบปฏิบัติจริง M Mentoring and Coaching การมีครูคอยเป็นพี่เลี้ยง และผู้ชี้แนะนักเรียน การเรียนรู้เชิงรุกผสมผสาน ที่เน้นการปฏิบัติทางด้านดนตรีไทย ตามรูปแบบ BLM หลักการดังนี้ B Begin การเริ่มต้นจากนักเรียนที่มีความสามารถในด้านดนตรีไทย โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เต็มศักยภาพของตนเอง L Imagination จินตนาการ คือภาพในสมองที่มีอยู่ทุกคน อาจเป็นความฝันไปสู่การสืบทอดวัฒนธรรม M Mentoring and Coaching การมีครูคอยเป็นพี่เลี้ยง และผู้ชี้แนะนักเรียน ปรับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเล่นดนตรี
การจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning คือกระบวนการเรียนรู้ที่ผสมผสานการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน ผสมผสานความคิดรวบยอด กิจกรรม และเทคโนโลยี โดยบูรณาการการเรียนทางไกล ผ่านเครือข่ายออนไลน์ ร่วมกับการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้า และการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยมีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงความรู้ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน และระหว่างผู้เรียนด้วยกันเอง นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น การเรียนรู้แบบ Blended Learning ได้ถูกนำมาใช้ในช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เมื่อพิจารณาความต้องการและสภาพแวดล้อมของทั้งนักเรียนและคุณครู รวมถึงธรรมชาติของวิชาดนตรีไทยและนาฏศิลป์ที่เน้นการปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ ได้มีการปรับปรุงพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ จนเกิดเป็นการเรียนรู้เชิงรุกแบบผสมผสาน Blended Active Learning ที่มีสัดส่วนที่เหมาะสมในปัจจุบัน คือ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยมีครูเป็นโค้ช 20% นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาจากสื่อวิดีโอการเรียน เครื่องมือช่วยสอน และเทคโนโลยี 30% นักเรียนได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง 40% และได้เรียนรู้ทบทวนบทเรียนด้วยตนเองอีก 10% การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบผสมผสาน Blended Active Learning โดยใช้รูปแบบ WARAT BLM Model เป็นการผสานกันระหว่างการเรียนรู้ในห้องเรียน และการเรียนรู้ในโลกออนไลน์ ผ่านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วย การเรียนรู้เชิงรุกแบบผสมผสาน Blended Active Learning โดยใช้รูปแบบ WARAT BLM Model ประกอบด้วย 1. การเรียนปกติในห้องเรียน Face to Face การสอนในรูปแบบสาธิต โดยมีตัวครูผู้สอนเป็นสื่อ การแสดงบทบาทสมมุติ การอภิปราย หรือแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม ครูผู้สอนมีบทบาทเป็นโค้ช ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตามสภาพจริง และฝึกทักษะทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทย โดยใช้การเรียนรู้เชิงรุก ผสมผสาน ที่เน้นการปฏิบัติแบบ BLM Learning Process ในแต่ละกิจกรรม 2. มีการใช้รูปแบบการเรียนรู้ออนไลน์ โดยการสร้างช่องทางการเรียนรู้ออนไลน์หลากหลายช่องทาง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลอย่างสะดวกที่สุด ได้แก่ YouTube ชื่อช่อง ครูแอร์นาฏศิลป์ Facebook ชื่อเพจ นาฏศิลป์ดนตรีไทยครูแอร์ E-book ห้องเรียนวิชานาฏศิลป์และดนตรีไทย 3. มีการบูรณาการ เทคนิค วิธีการสอนต่างๆ เข้าไปทั้งในห้องเรียน และการเรียนรู้แบบออนไลน์ กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบผสมผสาน Blended Active Learning โดยใช้รูปแบบ WARAT BLM Model ช่วยให้เกิดความร่วมมือในการเรียนรู้ และส่งเสริมอิสรภาพในการเรียนรู้ สนับสนุนรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เรียนบางคนที่ต้องไปร่วมกิจกรรมภายนอก ก็สามารถฝึกฝนทักษะนอกเหนือจากในห้องเรียนได้ นอกจากนี้ ผู้เรียนยังได้ตระหนักเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย และนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทยมาประยุกต์ใช้ มีความเข้าใจพื้นฐาน มีความรักและชอบในศิลปะวัฒนธรรมไทย ผลที่เกิดกับผู้เรียน การประกวดศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลางตะวันออก จังหวัดราชบุรี นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบางละมุง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรม การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ผลที่เกิดกับผู้เรียนด้านดนตรีไทย
จันทร์
ระดับชาติ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบางละมุง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวของวงเล็ก ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ผลที่เกิดกับครูผู้สอน ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ขอบคุณค่ะ